หน้าวันนี้ก่อน วันนี้ที่แบ่งกลุ่มนะครับ จะเป็นเรื่องของทวีป แอฟริกานะครับ แอฟริกาก็จะอยู่ แถบติดกับเอเชียพวกนี้นะครับ นี่คือเปิดจาก Google Map เนาะ เพราะฉะนั้นก็ เราจะดูที่ไหนก็ได้หมดนะครับเทคโนโลยีสมัยนี้ซูมเข้าไปดูแต่ละประเทศ ก็จะบอกชื่อเมืองชื่อเส้นทางหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ให้ดูก่อนว่าทวีปแอฟริกานะครับ ที่เราจะเรียนในคาบนี้ ก็จะมีติดกับเอเชีย เอเชียกลางพวกนี้นะครับ พวกอิรักพวกนี้ซาอุดิอาระเบียนะครับหันเข้าไปเป็นกลุ่ม ตอนนี้แบ่งกลุ่มแล้ว นะครับออกเป็น4กลุ่ม แต่ละกลุ่มเราบอกหัวข้อแล้วบนกระดานนะครับ ตั้งแต่กลุ่มที่1ถึงกลุ่มที่4นะครับ ตอนนี้ได้ชื่อแล้ว กระดาษที่เขียนชื่อที่ครูแจกกลับด้านพลิกไปด้านหลัง เขียนหัวข้อที่ตัวเองต้องไปศึกษา กลุ่มที่1คือข้อ1กลุ่มที่2คือข้อ2กลุ่ม3คือข้อ3กลุ่ม4คือตรงนี้นะครับข้อ4เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องนะครับก็จะเป็นเรื่องของแอฟริกาหมดเลยนะครับ อันหนึ่งจะเป็นลักษณะทางกายภาพของแอฟริกา อันที่สองจะเป็นลักษณะของประชากรของทวีปนะครับแยกเป็นหัวข้อให้แล้วนักเรียนจะเห็นว่าหัวข้อนี้เยอะหัวข้อนี้น้อยแต่มันก็กระจายกันไปนะครับอันนี้อาจจะมี2หัวข้อแต่เนื้อหามันก็เยอะอยู่นะครับอันที่3ลักษณะสังคมและวัฒนธรรมของแอฟริกานะครับอันนี้จะรวมไปถึงเรื่องของภาษาในแอฟริกาเนี่ยมีหลายประเทศแต่ละประเทศก็จะมีภาษาอยู่นะครับก็จะมีลักษณะสังคมวัฒนธรรมนะครับทำไมบางประเทศ เจอกันการสวัสดีไม่เหมือนกันบางที่จับมือบางที่กอดกันโอ้โหน่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเขานะครับลักษณะทั่วไปก็จะมี2ข้อนะครับ กลุ่มที่4จะได้เยอะหน่อยจะเป็นเรื่องของลักษณะทางเศรษฐกิจและภัยพิบัตินะครับก็จะมีลักษณะทางทั่วไปของเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจก็แล้วก็ภัยพิบัติที่สำคัญของแอฟริกามันมีอะไรบ้างภัยแล้งพวกนี้นะครับ แอฟริกามีน้ำท่วมไหมเนี่ยทำไมวันณปัจจุบันนี้ทำไม น้ำเกิดไปท่วมที่ทางที่เป็นทะเลทรายมันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้แต่ละกลุ่ม เขียนหัวข้อที่จะได้ไปศึกษาของแต่ละกลุ่มไปเลยครับเอาเขียนเลย เดี๋ยวคุณจะแจกกระดาษกลุ่มละ1แผ่น เอาไป1แผ่นลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยับหนังสือออก ขยับหนังสือออก นี่ลูกเอายาวๆเอาลายยาวอ่ะเอาลายยาว เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูแจกปากกา เขียนชื่อสมาชิกของกลุ่มอาใช้แนวตั้ง ใช้กระดาษแนวตั้ง แจกปากกา แจกปากกาก่อน แนวตั้งแนวตั้งใช้แนวตั้งปากกาไหนไม่ออกมาเปลี่ยนได้ แล้วดู ลักษณะการวางรูป การวางรูปแบบที่จะเขียนดูนี่ก่อน กระดาษคือแบบนี้ ใช้แนวตั้ง มุมขวาแบ่งไว้ประมาณนี้ลูก สมาชิกในกลุ่ม ไปเขียนชื่อเลย1 2 3 4 5เขียนลงไปนะครับเอาต่อมา อันนี้เขียน หัวข้อที่จะศึกษา หัวข้อใหญ่มันนะครับเขียนตรงนี้ แล้วเรียงลงมาเลยลูกข้อมูลทั้งหมดมีในหนังสือเรียน ข้อมูลทั้งหมดมีในหนังสือเรียนเนี่ย แผนผังทั้งหมดในหนังสือเรียนนะครับเอามาเขียนเป็นข้อเลยลูกเช่นลักษณะที่ตั้งมันเป็นยังไงเขียนมา เอาสั้นๆที่เขียนลงในแผ่นกระดาษสีขาวเอาสั้นๆไม่เน้นข้อความยาว นะครับ กิจกรรมนี้เราจะใช้อยู่2คาบคือคาบนี้กับคาบวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือ ถ้าวันนี้ทำไม่เสร็จพรุ่งนี้มาทำต่อแล้วจะเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงทุกกลุ่มจะต้องส่งตัวแทนออกมานำเสนอให้เพื่อน แล้วเพื่อนที่นั่งฟังจะต้องจดของแต่ละกลุ่มลงในสมุดไม่ใช่นั่งฟังเฉยๆเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่เอา นะครับ ต้องจดลงในสมุดนะ เขียนตามนี้เลยครับอันแรกอันบนนี่เขียนกลุ่มมาลูกกลุ่ม ที่ 1เรื่องอะไรได้อันนี้ คือเรื่องหัวข้อใหญ่ลูก1 2 3 4นี่หัวข้อใหญ่ นะครับอย่าลืมคำว่าแอฟริกานะครับก็เขียนชื่อสมาชิก เอางี้ดีกว่าชื่อสมาชิกมาไว้ด้านล่างดีกว่าไว้มุมนี้ ไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไร กลับด้าน กลับด้านพลิกด้าน พลิกด้าน
เอาหนูจะตรงนี้
เขียนก็เขียนอ่ะโอเค เอาตามนี้เลยลงมือครับ กลุ่มไหนสีไม่พอสีไม่ออก เอาไปสองเล่มเลย เขียนเขียนเขียน แบ่งหน้าที่กัน แบ่งหน้าที่กัน เน้นกระบวนการกลุ่มนะครับ ช่วยกันเขียนช่วยกันคิดช่วยกันหาข้อมูล ครูบอกแล้วว่าข้อมูลมันมีในหนังสือนั่นแหละ ข้อมูลมีในหนังสือครับ ใครตัวหนังสือสวยก็เขียน นอกนั้นก็ช่วยกันหาข้อมูลในหนังสือแล้วช่วยกันลิสต์ออกมาเอามาเขียนเป็นหัวข้อ เดี๋ยวจะได้ศึกษาทีละหัวข้อให้มันครบทั้งหมดเลยของแอฟริกานะครับ เน้นกระบวนการกลุ่ม ไม่เน้นโชว์เดี่ยวนะครับ ห้ามโชว์เดี่ยวไม่เอา เขียนเลยเขียนเลย มือไม่ออกก็เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง สีไหนก็ได้ เขียนสิ มีเวลาอีก2คาบนะครับคาบนี้กับคาบวันพรุ่งนี้ เรื่องนี้ จะต้องจบ แอฟริกา คนที่นั่งที่ไม่ได้เขียนดูข้อมูลลูกเปิดดิ ดูในหนังสือที่ตามหัวข้อของแต่ละกลุ่มได้มันมีตรงไหนหน้าไหน แล้วหาข้อมูลมันออกมาให้ได้ พร้อมกับการวางแผนพรุ่งนี้ ใครจะออกมา present ให้เพื่อนฟัง เน้นเอาคนที่พูดชัดๆไม่ใช่ว่าบังคับเพื่อนออกมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะ กลุ่มอื่นเขาเสียเปรียบเนาะ งานนี้เก็บคะแนน10คะแนน เอาเป็นงานเสริมของงานในสมุดเพิ่มอีก10คะแนน จะเป็นของงานนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะมีข้อสอบประเมิน ว่าเราเรียนเรื่องแอฟริกาแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้ว ทำข้อสอบได้กี่ข้อเดี๋ยวจะมีข้อสอบให้ทำ พรุ่งนี้หลังจาก present จะมีข้อสอบให้ทำ
ลักษณะประชากรของทวีปแอฟริกา 2.1 การตั้งถิ่นฐาน การกระจายของประชากร บริเวณทะเลทราย เช่น ทะเลทรายซาฮารา ทะเลทราย คาลาฮารี ทะเลทรายนามิบ เป็นที่แห้งแล้ง ทุรกันดาร ป่าดิบชื้น เช่น แถบลุ่มน้ำ ควางโก เป็นที่ชื้น มี ชื้นแฉะมีฝนชุกเขตที่สูงด้านตะวันออกการเดินทางลำบากไม่สามารถทำการเกษตร ที่ราบชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือมีพื้นที่และอากาศคล้ายกับทวีปยุโรป เป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์อากาศร้อนจัด ที่ราบสูงทางตะวัน ออก อากาศอบอุ่นเป็นทุ่งหญ้าเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ ที่ราบชายฝั่งทางตอนใต้อากาศอบอุ่น
เงียบ
มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ 2.2 การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรแต่ละภูมิภาคของทวีปแอฟริกามีจำนวนประชากรอัตราเกิดอัตราตายที่แตกต่างกันส่งผลให้โครงสร้างทางประชากรตามอายุและเพศแตกต่างกัน 1. ปัจจัยด้านกายภาพแอฟริกาตะวันออกเป็นภูมิภาคที่มีประชากรรวมสูงที่สุดเนื่องจากเป็นภูมิภาคที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่เป็นที่ราบสูงมีอากาศอบอุ่น มีทุ่งหญ้าสำหรับการเลี้ยงสัตว์เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน
ภัยพิบัติ ลักษณะทั่วไปทางเศรษฐกิจ เกษตรกรรมแบ่งเป็นการเพาะปลูก ประชากรของแอฟริกา60%อยู่ในภาคเกษตรกรรม การเลี้ยงสัตว์ ทวีปแอฟริกามีการเลี้ยงสัตว์กระจายอยู่ทั่วไป มีลักษณะของดินแห้งแล้งและมีทุ่งหญ้าจำนวนมาก การทำประมง หลายประเทศในทวีปแอฟริกามี น้ำ ที่ ชายฝั่ง การทำป่าไม้ พื้นที่บางบริเวณของทวีปแอฟริกายังป่าไม้ขนาดใหญ่ที่สมบูรณ์ 2. การทำเหมืองแร่ 3. อุตสาหกรรม 4. พาณิชยกรรม 5. การคมนาคมขนส่ง 5.1 การภูมิประเทศส่วนใหญ่
พูดดังๆหน่อย
การสร้างถนนและรถไฟ ทางน้ำมีเส้นทางที่สำคัญของทวีป
หันหน้ามาทางนี้ด้วยกับม่อน เออ เอาคุย
การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ปัจจัยทางกายภาพ ของปี เพาะปลูกให้สอดคล้องกับลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ 2ส่งเสริมการปลูกพืชที่ใช้เป็นอาหารสำหรับบริโภคภายในประเทศ ปัจจัยทางสังคมและวัฒนธรรม 1ส่งเสริม การศึกษา
ของแอฟริกา 1.1 ที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ระหว่างละติจูด 37 องศาเหนือถึง 34 องศาใต้ ลองจิจูด 17 องศาตะวันตกถึง 51 องศาตะวันออก อยู่บริเวณทางใต้ของทวีปยุโรป และทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย มีทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดงเป็นเขตกั้น มีเส้นผ่านศูนย์กลางทวีปทำให้ครึ่งหนึ่งของทวีปแอฟริกาอยู่ทางซีกโลกเหนือและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ทางซีกโลกใต้ โดยมีอาณาเขตติดต่อ 1.2 ลักษณะทั่วไป ทวีปแอฟริกาอยู่ในปัจจุ ทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาอยู่ ในปัจจุบันเป็นที่สนใจของนักลงทุนจำนวนมาก และเริ่มมีบทบาทในประชาคมโลกมากขึ้นด้วยเหตุผลส่วนหนึ่งมาจากการที่มีทรัพยากร
ไอ้วัฒนธรรม ทวีปแอฟริกา มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ ภาษาและศาสนาดังนี้ เชื้อชาติ ประชากรของทวีปแอฟริกาสามารถแบ่ง ออกเป็นสองกลุ่มได้แก่ กลุ่มนิโกย กลุ่มคอซอยคอเคซอย แล้วก็ ภาษามีสองภาษาเป็นของตัวเองทำให้ทวีปแอฟริกามีภาษามากกว่า 2,000 ภาษา ศาสนามีการติดต่อค้าขายทำให้ เอาสูงสูงประเพณีและความเชื่อ